แป๊บนึงเดี๋ยวดูไฟก่อน
พร้อมแล้วก็โก
โอ้ ชุด มาแล้วครับผู้ชมครับ
เอาแล้วครับไร้ลัก
ไร้ลักเจอกับเสียไม่ได้ตอนนี้เริ่มบวกกันแล้วครับผมเสียไม่ได้สีแดงไร้ลักสีน้ำเงินครับผู้ชมครับรันไม่รันใครจะอยู่ใครจะไปวัดกันตรงนี้เลยครับพี่น้อง
เอ้ยแล้วลงกันแล้ว
มาเลยครับ
ตรงนี้
เพลงฟีฟ่าเข้าด้วยดิ
ขึ้นแล้วและตรงนี้ดูเหมือนว่าต่างฝ่ายต่างแบ่งโซนในการลงกันอย่างดีและจังหวะนี้เอาเลยครับ ลั่นให้เต็มที่ฮะ
ครับไปฟังครับลุยฮะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตายตายตายกูไม่ตายกูไม่ตายกูไม่ตาย
โอ้โหสายฟ้าออกจากไฟแล้วด้วย
เฮ้ยเอาสายฟ้ามาก่อน
โอ้ย
มึงเอาลุงเบิร์ดมันลุงเบิร์ดมันลุงเบิร์ดมันดิอยู่อยู่ มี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 โกใครโกใครโกใครมีตายมี
เรียบร้อยลายลักแดก
ไอเลี้ยวข้างล่าง
เลี้ยวเบรกครับไอ้ชิคาโก้
บ้านมันปีนะ
นี่ครับลิชพันซีครับ
ไอ้พี่ดันดันดันขึ้นไปหน่อยเพื่อนโดนกัดเพื่อนโดนกัดเพื่อนโดนกัดไฟ
ยังไงเซหลังหรือเปล่ากระโดดทันครับสำหรับทางด้านของเอาตายอยู่ครับฉลามครับ ทนพิษบาดแผลไม่ไหวครับเสียชีวิตทันทีโอ้โหแล้วรถโดนใหม่เบียดเข้ามาในวง อี เอ็ม พี ครับเกือบพังครับ
แล้วตะกี้รถชนแล้วรถก็หายไปแล้ว หายไปได้ไงอ่ะ
กูเองแบ็คกูเล่นเองกูเล่นเอง
มันมีสองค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 น
ตรงนี้ฮะยังโนเนียโซนหน่องฮะยังไม่รู้ว่าใครเป็นใครฮะเพราะว่าตรงนี้รายชื่อก็ตื่นกัน
ตรงกลางนะตรงกลางนะเพื่อนตรงกลางนะ
เดี๋ยวลงนะ
ครับ
ดังนี้ยังไม่รู้ว่าใครตื่นไม่ตื่นนะ
ตรงกลางตรงกลางเพื่อน
พอนะครับระหว่างไรลักษณ์แล้วก็เอ็มยังไม่สามารถที่จะชี้ชะตาใครได้
แล้วเฮ้ยยิงยิงยิงกูหน่อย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 
กลางไฟกลาง
ยิงกูหน่อยยิงกูหน่อย เอามันออกไปด้วยเฮ้ยกันกูด้วยกันกูด้วยครับครับครับดูพี่ยิงกูหน่อยยิงกูหน่อย เอามันออกไปด้วยเฮ้ยกันกูด้วยกันกูด้วยครับครับครับ
ดูนี่สีขาวเริ่มเยอะแล้วนะคุณมากะวาวเรา
เขาออกป่ะเขาศพออกป่ะ
สีขาวมาอีกแล้ว
เขา
แต่ผมยังไม่อยากจะพูดนะไม่อยากจะพูดเดี๋ยวจะได้ใจกันไม่อยากจะพูดไม่อยากจะพูดรอให้เขาไฟกันก่อน
ยังไงครับตอนนี้ฮะภาพโดยรวมนี่ฮะทางด้านของ อาร์ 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 หรือไรลักษณ์ก็บอกให้ในตรงกลางอยู่ครับแต่ว่าตอนนี้
โนนี่ลีนี่วิ่งไหวมากนะดูยูเซียนโบล
โอ้แล้วภาพโดยรวมตอนนี้ครับเป็นทางด้านของ
เฮ้ย
เสียไม่ได้ครับ
สีขาวนะแต่ไม่ไม่ไม่แต่มันน้อยผิดปกติคุณเห็นป่ะไรลักษณ์น้อยผิดปกติแสดงว่าเขาอยู่
ไปไหน
ที่อื่นนะเขาอยู่ที่อื่นแสดงว่าเขาอยู่นอกกันเยอะด้านนอกกันเยอะใจเย็นๆนะใจเย็นๆผมไม่อยากจะ แบบให้แบบเอ้ยได้ใจได้ใจเออผมไม่อยากตัดสินแล้วผมต้องรอจนแบบสุดท้ายจริงๆอ่ะ ถึงจะกล่าวได้ฮะเพราะว่าไรลักก็ชุบอยู่ขอบวะตรงฝั่งคุกนะ ยังชุบอยู่ขอบขอบอยู่ฮะ ตรงนี้เนี่ยอย่าปล่อยฮะห้ามปล่อยฮะนี่ถือว่า เอ็ม ดี แก้จุดนี้ได้ดีมากครับวันนี้คือไม่ยอมปล่อยให้เขาอุ้มฮะจะจะเห็นจะสังเกตได้เลยว่าจะถ้ามีคนอุ้มเพื่อนไปปุ๊บแล้ว เอ็ม ดี จะตามแล้วจะตามแล้วไปฉกเลยแล้วชุบเลย
นี่ครับภาพโดยรวมตอนนี้ครับคือยังการันตีไม่ได้นะเออดำเริ่มกลับมาแล้ว
เออเห็นไหม ดังนั้นนะอย่าเพิ่งพูดนะเชียร์อย่างเดียววะพิมพ์ เอ็ม ดี กับไร้ลักรัวๆ
ปืนคนลงปืนคนลงมาสามหน่อยสามหน่อยไม้มาสามหน่อยไม้มาสามหน่อย
อย่าเพิ่งบัฟด้วยนะจังหวะนี้ต้องเล่นเน้นหน่อยฮะ และนี่ฮะฉลามลีจากที่โดนอุ้มไปตอนแรกกลับมาแล้วฮะดูดิแป๊บเดียวเท่านั้นนะ
กันหน่อยกันหน่อย
นี่
เฮ้ยไอ้เบอร์มาตรงนี้ดิ
ใครฮะตอสตอสกินซ่าก
ลับไปกลางกลับไปกลางกลับไปกลาง
นี่ฮะและดำมาแล้ว
ดำมาแล้วดิ
ไปเล่นตรงกลางไปเล่นตรงกลาง
ดำมาแล้วอ่ะ
ไปเล่นตรงกลางมึงฟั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 งเดินกับกูเดินกับกูพี่บังมึงฟังพี่บัง
นี่ฮะถ้าถ้าเสียไม่ได้อย่างเงียบฮะเสียไม่ได้อย่างเงียบฮะ
ยังไงครับโอ้โหถ้าอุ้มมาตรงนี้ถ้าตายทีก็สองศพโอ้โหแล้วไปยิงเพื่อนครับ
เมื่อวานมันจะมีรถลบไหมเนี่ยคุณดูให้หน่อยดิ
ไม่มีฮะไม่มีไม่มีตอนนี้ไม่ขึ้น
ยังไม่ขึ้นนะยังไม่ขึ้นนะ
ยังยัง
ปืนปืนเขาบน
ถ้าขึ้นนี่เป็นเรื่องเลยนะ
ตรงไหนมึงตรงไหน
ครับไม่รู้ว่าตัดสินได้หรือเปล่าเอาเป็นเกณฑ์วัดได้หรือเปล่าลองดูฮะ
เหมือนว่าเหมือนว่าเหมือนว่าจะรู้แล้วมั้งว่าใครจะชนะเนี่ยถ้าโฟนวิ่งขึ้นรถอย่างนี้ ยังไงครับเนี่ย
โอ้แล้วโฟน
พี่กดตายพี่โบพี่โบกดตายพี่โบกดตายกดตาย
โอกาสตายสูงมาก สวนมา
นี่
อีกรอบเรียบร้อยครับ
โฟนบอกวัดได้หมดของจริงนะ
ชุบให้พี่ปุ๊บปล่อยปล่อยพี่ปุ๊บปล่อย
นี่ครับวัดได้หมดครับ
แล้วชุบแล้ว
ไม่ได้มาเล่น
ถ้าผมเห็นมุมกล้องแบบนี้ผม
เอาศพไปทิ้ง
บอกว่าเป็นไรลักแล้วนะ
พี่ปุ๊บหลังพี่ปุ๊บหลังพี่ปุ๊บหลัง มีแท็กนะเว้ยแท็กไม่ได้มึงบอกก็ดิไอ้เหี้ยอุ้มไปไหนวะ
โอ้โหไล่ไล่ลักแล้ว
เรียบร้อยเลยครับ
แท็กขึ้นได้แท็กขึ้นได้แท็กขึ้นได้
แล้วผมขอพูดตรงนี้เลยละกันว่าเป็นไฟที่สองเป็นทางฝั่งของไล่ราคา
เอาศพไปทิ้ง
เรียบร้อยฮะ
ไอ้ลักที่หายไปเยี่ยวศพไปทิ้งเว้ย
ไอ้ดุ๊กจับไปด้วย
เรียบร้อยเลย
ที่มึงใส่มันดิ
เรียบร้อยเลยอ่ะ
เฮียพูดดิมึงพูดอย่างเงี้ยเป็นเมียอะไรเฮียแก๊งแตกรวมกันไอ้สัตว์เฮียแก๊งแตกรวมกันไอ้ควายรวมประตูเฮียแก๊งแตกไอ้ควายรวมประตูเฮียแก๊งแตกไอ้สัตว์
ครับผม
เฮียแล้วก็
เอวนะกู
ก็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 
เฮ้ชู
โอ้โหเรียบร้อยฮะ
แต่ยังมีคนรอดนะ
ไร้ลักฮะกลืนนะอีนี่ปล่อยฉลามลงทะเลปล่อยเสือเข้าป่า
เขาศพไปทิ้งไว้
เป็นอย่างนี้ฮะเป็นอย่างนี้อย่างที่ผมบอก
และที่น่ากลัว
ผมบอก
และที่น่ากลัวหลังจากนี้ไม่ใช่แค่นี้ฮะพี่
ใช่ฮะ
น่ากลัวตรงที่
ไม่มีอะไรเอาตำรวจตรงกลาง
ถ้าได้อุ้มไปแล้วเนี่ย
ไปเลยออกไปเลยไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยว
เขาจะให้เป็น
ไม่ให้รีแล้วไม่ให้รีแล้ว ไม่ให้แล้วฮะ
ถ้าไม่ให้รีแล้วก็เหนื่อยกันหน่อยครับสำหรับเสียไม่ได้ครับ เพราะว่าเสียไม่ได้เองนี่ก็ให้ใจไปครับขอไฟใหญ่มันๆนะครับผม